ครับผม
ครับ
แต่มื้อวานพวกแม่ซื้อเลข พ่อใหญ่มาวัดนำกันว่าพวกนี้มาอักเอาเลขที่นี่ตัวนี้ว่า
โอ้ตัว
วันนี้ใส่ลูกเจ้าซื้อตัวใดว่าซั่นนี่ละ วันนี้คนสี่ห้าคนเขาก็เอาแต่ของแม่ไปซื้อ พ่อใหญ่น่ะ
ครับ
เอาได้ยิน ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แอดมินกะพา FC อยู่กลางป่าช้าคือเก่าเนาะค่ะกะสิพา FC เข้าไปสัมภาษณ์คุณแม่หมอนนะคะ แอดหงยินข่าวจากปู่เพิ่นว่าเพิ่นถืกเลขทุกงวดเพิ่นมีโชคตลอดนะคะ กะอยากพา FC ไปสอบถามแนวทางเพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นไปเอาเลขมาแต่ไสงวดนี้เพิ่นมีแนวทางตัวใดให้ FC ได้พิจารณา ค่ะทางช่องก็เสนอไว้เป็นสื่อกลางบ่สนับสนุนในการเล่นการพนันแต่อย่างใด ทุกแนวทางมีความเสี่ยงให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กต่ำกว่า 18ให้มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับแม่หมอนสวัสดีครับ
ครับ
โอ้อันคุณแม่อันมาทำวัดอยู่นี่โดนแล้วเนาะค่ะ
จ้า
เห็นปู่เว้าให้ฟังว่าถืกเลขนี่ทุกงวดสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกตลอด ไปเฮ็ดจังใดค่ะคือถูกดีแท้ค่ะ ไปเอามาแต่ไส
เขาน้ำหลวงพรน่ะจ้าก็ซื้อซับไปซับมา
โอ้ซับเอา
ซับเอา
เอาน้ำหลวงพ่อหลวงพ่อเพิ่นเข้าตลอดเลยบ่ค่ะ
เข้าตลอดเลยค่ะ
งวดบ่หันถูกหลายบ่แม่
มาต้องห่างกับถือ 3,000นี่ละ
3,000
มันก็ลอตเตอรี่ไป
คือลอตเตอรี่สามใบครับเลขท้ายสามใบ
นี่โอ้
ครับโอ้สามใบ
3,000กว่าน่ะ
ครับ
สามตัวเป็นสามใบ
เออสามตัวดีครับโอ้
มันสามใบสิ
สามตัวได้3,000กว่าเนาะครับเนาะ
3,000กว่า
แต่ว่าเพิ่นหักเปอร์เซ็นต์ออกไปแล้ว
พอ
โอ้คนมาเอาน้ำเพิ่นหลายบ่ค่ะ
ก็บ่ค่อยมาดอก
เขาบ่จักเนาะแม่เนาะ
อืม
ค่ะ เห็นปู่เพิ่น
มีแต่ชาวบ้านเฮารู้จักเนาะแม่เนาะ
อ่า
ครับผม
เห็นเพิ่นสร้างศาลาค่ะมื้อนี้ก็เลยเขามาหางวดนี้อันคุณแม่อันได้โตซื้อไปค่ะงวดนี้สิเอาตัวใดมักเป็นพิเศษ
ซื้อแล้ว
สิหมดบ่ <laughs> เสียพ่อไปหาบ่พอลอตเตอรี่
พ่อบ้านนั่งบ่มี
รู้แล้ว
ครับผม
ผมรู้แล้ว
ฮู้แล้วเพิ่นอยู่อันกับวัดเพิ่นฮู้เลขปู่เพิ่นได้ไปซื้อ
อืม
ตัวเดียวนี่บ่ยายมัก
ตัวเดียวนี่แล้ววันนี้หาซื้อไซก็บ่ได้อีก
โอ้
ครับผม
ตัวเดียว
ปู่เพิ่นปล่อยมาได้หลาย
ตัวเลขบ่หลายตัวที่พ่อไว้
ตัวเลขบ่หลายตัว
แม่มักตัวเดียว
เข่งๆ
มักตัวเดียวเพราะว่าน้ำเลขหากรนั่นเด้น้ำเพิ่น
อันนี้อันที่โพนปวกที่อยู่ข้างหลังเฮานี่ เพิ่นก็มาได้โชคคือกันบ่ค่ะ
ได้โซ่คือกันแตะวาอั่น ผู้ชายคนหนึ่งเขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าได้แต่ว่าพวกแม่มาเอาว่าได้
เพิ่นเอาแบบใดแม่เพิ่นซองบ่
เพิ่นก็มาจังไดเพิ่นมาเอาอยู่นี่เลยเพิ่นปิดเพิ่นสองงวดแล้วเพิ่นได้เพิ่นบ่ซื้อแหม
เพิ่นมีโชคมีลาภอยู่ในสองงวดแต่ติแม่
เออ
กับผีผู้หญิงนี่
อืมก็เลยบอกเพิ่นว่าเอาหยังมาถวาย
ไปแม่แล้วนั่งผม
เพิ่น จะมาเล่ามาบ่มาถวาย
เออเอาไหมแม่เปลี่ยนที่ไหมครับผมฮ้อน
เอาเลยอันบาดนี้คุณแม่อันเห็นเพิ่นเอาเลขบ่ค่ะได้เห็นน้ำเพิ่นบ่ตอนเพิ่นมาเอา
อันเห็นอยู่แต่ว่าพวกแม่มาเอาบ่เห็นน้ำเพิ่นก็มาน้ำเพิ่นสุเทียล่ะบ่เห็น
แต่เพิ่นเห็นแม่บ่เห็นติ
เอามาเอาแต่เลขน้ำเพิ่น
อืมมาเอาแต่น้ำหลวงพ่อนี่ก็ไปซื้อ
แสดงว่าอันผู้สิมีอีกกลุ่มหนึงมาเอาเลขอยู่จอมปลวกไม่ยิ่งผีไม่ยิ่งเนาะ
อืม
ที่ออกมาบอกปู่ทุกงวด
อืม
เอาบ่หมอส่งหมอทำบ่เพิ่นมาเอา
บ่แล้วคนมาวัดมาว่าน้ำพวกแม่นี่ล่ะ
โอ้เพิ่นเคยได้โชคเพิ่นได้มาเอา
เออเพิ่นมื้อเช้าเพิ่นก็มาแล้ว
มาแล้วอุ้ยเข้ามาบ่ทันเนาะ
โอ้เพิ่นมาเอาไปก่อนแล้ว
เขาเจ้ามาอันเมียนอีหยังอยู่หลวงปู่เพิ่นว่าสำบายนี่รถสามล้อเพิ่นจอดอยู่หั่นไปถามเพิ่นรถเพิ่นได้สุกงวด
แม่ฮู้บ่ว่าเพิ่น
แม่รู้ตัวเลขบ่ครับแม่
ฮู้ตัวเลขบ่
แม่ก็บ่รู้หรอกเพิ่นจักมันเพิ่นว่าตัวใด
เพิ่นมาทำพิธีเหรอติแม่
จักเพิ่นมาเฮ็ดแบบใด
โอ้
แต่ว่าตัวเลขของแม่ก็คือ25
จ้า
บ่แม่นเพิ่นจุดธูปไว้มื้อเช้านี่บ่
เพิ่นจุดธูปไว้มื้อเช้านี่ละ
เจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกัน
ตัวไหนนะธูปนะ
โอ้ได้ยิน
787
787
แม่นบ่ไอ้เบิ่งดู
แม่น
78 787ครับ แต่ว่าอันได้ยินปู่ว่าอันเพิ่นว่าเพิ่นเห็น7
738
73
โอ้737โอ้เพิ่นเห็นแล้วก็เป็น38เนาะ
แต่ว่าตัวเลขที่มันเป็น787 787
เลขปู่นี่
แต่ว่า
เขามาจุดธูปไว้
737
ครับผม
เพิ่นเห็นแปลก
โอ้เจ้าของธูปงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าบ่แม่
งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้า
ครับ
ฝากกันไปก็เข้า
ครับ
โดยเลขธูปของเพิ่นนี่
เพิ่นเพิ่นได้992มันบ่
ครับผม
วันนี้เพิ่นไปซื้อ93
ครับ
ครับโอ้เพิ่นสิซื้อขึ้นจังซั่น
เออขนาดเจ้าของแล้วยังไปซื้อจังซั่นอยู่
โอ้มันก็ออก92
อืม
25เลขบนหรือเลขล่างแม่
เป็นเลขราง
เลขล่างเนาะ
เป็นเลขไทยรางวัลเลขไทย
เลขไทยเลขล่างเลขไทยละเลขสองตัวแล้วลอตเตอรี่ละ
ครับ ครับลอตเตอรี่ละครับ
แต่ว่าสิไปซื้อให้หลวงพ่อก่อน25นี่
ครับ
เอาไว้ก่อน
หาเลย
หาเลยพวกเขา
ก็คือแม่มาเอาเลขจากหลวงพ่อแล้วปรากฏว่าเข้าตลอดนะแม่เนาะ
ครับผม
เป็นน่าสนใจ
ย่านบ่แม่มายังสีย่างเขามาผู้เดียวในย่านบ่
บ่แล้ว
เคยพ่อ
แม่บ่ย่าน
ลืม
คุณแม่เคยเห็นบ่ครับ
เคยพ่อผีหลอกบ่
เออ
ตะกี้พวกกัน
เห็นสิ่งลี้ลับบ่
ตะกี้เพิ่นก็เห็นอยู่
ครับผม
คนเขาเจ้าตายเขาเจ้ารถเขาเจ้าไปอั่นแก้ใหม่ตะกี้แม่เขาเจ้าตายสามคน
กองอ้อยอยู่ข้างหลังมันแม่นเดียวติแม่
พวก
อืม
อันเพิ่นก็ย่างลงไปจั่งซั่นล่ะย่างลงไปจั่งซั่นสาม
เออ
สายบูเนาะว่าได้ลืม
คน
เอาผู้ตายนั่นบ่
ผู้ตาย
เพิ่นมาแบบเป็นตาย้านบ่แม่หรือว่ามาแบบดีๆเฮา
มาดีๆนี่ล่ะ
อืม
เขาเจ้าก็มาหยังบอกเขาเจ้าก็มาดี
แสดงว่าอยู่ในปราสาทแห่งนี้มีคนเจอรู้เจอบ่อย
ๆอืม
คุณแม่ก็ยังเจอ
คุณแม่ก็เจอคือกัน
เจออยู่แต่ว่าแม่ก็บ่ย้าน
โอ้
เพราะว่าเขาก็บ่มาเห็นหยังเนาะ
ครับผม
เขามานั่น
แม่
เขามาส่วนบุญซื่อๆไหม
ครับผม
เพิ่นบ่เขาฝันบอกเลขแน่บ่แม่
บอกคือก็ว่าไปเห็นบอกจ้าเทีย
บอกให้ไปเข้าฝันอยู่
อืม
แต่ว่าบ่ไปบอกจักเทื่อ
อืม
ครับก็ได้มาแต่น้ำปูเฮา
เอาแต่น้ำปู
เลขปูเขาแล้ว
ตัวเดียว25นะแม่เนาะครับ
แม่
พ่อแม่นละแม่ไปมื้อเช้านี่
หมอน
สุด
จอดอยู่ตลาด
นั้นนะแต่เสียดายมันออก
บ่มี25
โอ้รู้อย่างทีนี้ว่าไปไหนหมด
ครับรู้จักที่ไปที่มาแล้วครับ
แมน
ครับผม
เขตนี้บ่มีเลย
ครับในเขตนี้บ่มีเลย
อืม
ผม
ลอตเตอรี่ร้อนนี่ก็จะหาคนร้อนนี่ก็จะซื้อเบิดแล้ว
โอ้
ผู้ใดเข้ามานี่ว่า
เขา
เลี้ยงเบิดเลย
ซื้อเอาเบิด
เอาถ้า FC เห็นคลิปนี้แล้วรีบไปหยิบนะครับไทยยังหยิบได้เนาะลอตเตอรี่
ครับ
แม่น
ถ้าชอบก็ตามค่ะ
ผู้ใดพลาดช็อตนี่คือพลาดเด้
แม่นครับ
แต่ในหนองหานยังบ่มีเลยเขาจะ
โอ้
คุณแม่หลังจากคุณแม่ซื้อสองหามาแล้วคุณแม่ฝันดีบ่ครับ
ฝันดีอยู่จ้า
เอาฝันจังไดขอเว้าขอฟังความฝันของแม่หนะครับ
ฝันว่าอั่นเนี่ยก็บ่ค่อยนั่นเนาะ
ครับ
นี่แต่ว่าฝันดีอยู่ดอกสนอกว่า
อืม
ฝันมีแต่แนวใดจังซี่บ่แม่
แต่แนวใดอยู่งวดนี้
โอ้ครับ
จักใด
ครับ
คือว่าฝันดีนะครับเนาะคันมีแนวสิ่งใดสิ่งใดของครับ
เพิ่นเที่ยงเลขแล้วเพิ่นฝันดี
ครับผม
2552
ครับ
แต่ว่าพอไว้ก็สิเอาเข่งๆเลยสองหานี่บ่กลับหัวมันล่ะ
โอ้
สิทันบ่ล่ะผู้ไหว
มักหลาย
เขาดึงเบิดแล้วบ่
จัก
ครับผม
เห็นอยู่ไสก็สิควักเอาข้างทางหมู่นั่นล่ะเนาะ
โอ้ขี่รถน้ำกลนพ่อไหวบ่ได้ตัวนี้
บ่
ครับบ่ทัน
เบรกกระทันหันระวัง
ครับผม
ระวังดาก
ครับผม
แต่มื้อวานพวกแม่ซื้อเลขพอใหญ่มาวัดน้ำกันว่าพวกนี้มาอักเอาเลขที่นี่ตัวนี้ว่า
โอ้โต
วันนี้ใส่ลูกเจ้าซื้อตัวใดว่าซั่นนี่ล่ะวันนี้คนสี่หาคนเขาก็เอาแต่ของแม่ไปซื้อ พ่อใหญ่น่ะ
ครับ
เขาได้ยินข่าวว่าแม่ถือทุกงวดเขาอักเอาเลย เห็นแม่ซื้อตัวใดเขาก็เอา
เออเพราะว่าพวกแม่ซื้อน้ำกันอยู่หันหาหกคน
ครับผม
มาลัดข้อห้อมเลยว่าไทย
ถูกหลาย
ห้อมเอ้า
ถูกหลายจนต้องรีบซื้อตามเนาะ
ครับผม
อืม
บัดนี้ก็บ่ทันได้บินดิเพราะว่าอั่นเขาเจ้ามาเก็บเงินหั่นนะ
โอ้ครับลอตเตอรี่เขาเจ้าพัดมา
อันนี้คือแนวทางคุณแม่หมอนนะคะ นี่เป็นเลขถูกผู้เพิ่นมาเอาประจำนะคะ787ค่ะ
สุดหลังเป็นเชือกของ
ชอบน้ำคุณแม่หอแม่หมอนกับพิจารณาเป็นแนวทางค่ะ เลขเพิ่นมักคักๆเพิ่นหาซื้อคักซื้อแน่คือ2552เด้อค่ะ พี่น้อง FC ถ้า FC ทั้งบ้านมักน้ำเพิ่นกะสามารถเป็นแนวทางดึงฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ถ้าเฮาบ่มักกับผ่านนะคะ หรือว่าหาซื้อบ่ได้อยากได้เลขถูกไปเป็นแนวทางกะ787 ค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนะคะ ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีก็ขอให้ FC ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยมีโชคมีหมาน ให้เจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานการเงิน ให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อค่ะ ขอบพระคุณ FC หลายๆค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ใจบุญนะครับแล้วคำจุดพระพุทธศาสนาคุณแม่สมรให้แนวทางมาแล้ว ที่ไปหาหยิบจับนะครับเด้อเบิ่งคลิปแล้วหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้เพื่อที่บ่ได้พลาดนะครับเนาะอาจจะลืมตำนะครับเด้อ